เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้มาพบกับAssassin's Creed Shadow นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดมานานแล้วนะเห็นในข่าวมันดราม่าอะไรแบบโหข้ามประเทศอะไรอย่างเงี้ยสุดจัดนะครับสำหรับเกม Assassin's Creed ก็วันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับก็ต้องบอกว่าผมก็เป็นแฟนตัวยงของ Assassin's Creed อยู่นะก็ภาคล่าสุดที่เล่นไปก็เป็นของ Origin นะครับก็น่าจะเป็นภาคแยกนะที่ไป เมืองทะเลทรายนะครับผมก็เล่นจบไปแล้วล่ะรอบหนึ่งแล้วก็ผมเนี่ยซื้อเกม Assassin's Creed Origin เนี่ยในราคาที่เต็มนะฮะมันไม่ใช่200ในราคาที่มันลดนะครับตอนที่มันเข้า Steam ใหม่ๆนะจำได้เลยว่าซื้อไป 1,600 บาทอันนี้คือข้อที่1คืออยากจะพูดกับค่าย Ubisoft ว่าเกมแม่งแพงชิบหายนะครับก็ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะคือเตือนไว้ก่อนนะเพราะว่าอยากจะใส่มานานแล้วสำหรับเกม Assassin นะครับแล้วก็ค่าย Ubisoft หลายๆที่มันทำหลายๆอย่างที่มันทำแหละ คือ1เกมแม่งแพงนะครับแต่ว่าตัวเกมที่เราได้เล่นน่ะคือมันไม่ค่อยสมคุ้มกับเงินนะครับ อย่างเช่น Origin เนี่ย ภาค Origin เนี่ย ราคา 1,600 บาทที่ผมซื้อมานะครับตอนนั้นนะ ผมเล่นไปนะครับคือมันเหมือนเกมสัก900อะขาย900ผมว่าโอเคอะเอาจริง มันเป็นภาคที่สนุกครับแต่ว่าระบบหลายๆอย่างที่มันให้เราอะนะคือ มันไม่สมกับเงินที่เราจ่ายไปเลยอะ อันนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับคือผมอยากจะไปพาผู้คนไปดูภาค Shadow นะครับที่มันมีประเด็นดราม่า ก็เป็นยาสึเกะนะ ในตัวละครนะครับดราม่าข้ามฟากกันชิบหายเลยอ่ะแต่ผมก็เกลียดอยู่นะคือแบบแม่งทำวัฒนธรรมญี่ปุ่นเขาเสียหายหมดเลย <laughs> เอาจริง คืองี้คือภาค Shadow นะครับคือมันอัญเชิญ Sweet Baby นะครับ ค่ายเกมสันหมานั่นแหละ <laughs> ที่มาให้คำปรึกษาสำหรับเกมหลากหลายอะไร ของ woke เขาอะครับคือผมก็ไม่ค่อยชอบของ Sweet Baby อยู่แล้วนะเพราะว่ามันไม่มีเอาจริงถ้า woke แล้วมันดีก็ไม่ติดนะครับแล้วก็แบบให้เกียรติแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ติดนะครับแต่ว่าคือมัน woke แล้วเนี่ยแม่งเอาแต่ใจชิบหายเลยอย่างเช่น คนที่มีแนวคิดนอกเหนือจากมันอ่ะคือถือว่าเป็นผู้เหยียดอะไรเงี้ยผู้กบฏ <laughs> ถือว่าเป็นกบฏไปเลยแล้วก็ ถือว่าเป็นคนที่เห็นต่างแล้วก็แบบชอบเหยียดผู้หญิงชอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบ้าปะวะอะไรเงี้ยแล้วคือสิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือมันเข้ามาแทรกแซงวงการเกมครับผมซึ่งเกมเนี่ยมันคือสื่อบันเทิงเว้ยซึ่งมันไม่มีมันไม่จำเป็นจะต้องมีความหลากหลายขนาดนั้นอะคืออย่างเช่นว่าเกมที่มันอยู่ในญี่ปุ่นนะครับเราควรที่จะได้เล่นเป็นซามูไรใช่ไหมซามูไรชาวญี่ปุ่นใช่ไหมแต่อันเนี้ย Assassin's Shadow เนี่ยคือแบบ ทำเละหมดเลยนะครับอย่างเช่นว่าตัวละครเอกเป็นควายยักษ์สีดำอะไรเงี้ย <laughs> ตัวละครเอกเป็นคนผิวสีดำประมาณนี้นะครับคนผิวสีนี่เป็นคำเหยียดนะครับแต่ว่าคนดำนี่คือไม่เหยียดนะครับกูเรียกคนผิวสีดำเลยดิ <laughs> คือเป็นคนดำนะครับซึ่งวัฒนธรรมญี่ปุ่นน่ะคนดำมันเป็นซามูไรเหรอวะคือใจผมไปอ่านประวัติศาสตร์มานะครับในยุคนั้นนะที่เขาเอามาทำเป็น Assassin's Creed Shadow นะครับคือมันเอาคนดำมาเป็นทาสนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นซามูไรอ่ะของยุคโนบุนากะนะมั้งถ้าจำไม่ผิดที่เขาเอามาทำเกมนะครับซึ่งยาสึเกะเป็นทาสครับไม่ได้เป็นซามูไร แล้วชื่อญี่ปุ่นของคนดำคนนี้คือยาสึเกะจริงไหมก็ยังไม่รู้เลยนะครับแล้วมันมีไอ้คนที่ ไปแต่งเรื่องว่าไอโฮมัสล็อกลีใช่ไหมที่ไปแต่งเรื่องว่ายาสึเกะเป็นซามูไรแล้วก็ Ubisoft เนี่ยก็เล็งเห็นตรงนั้นก็เลยเอาเนื้อเรื่องของไอยาสึเกะบ้าบอนี่แหละมาทำเป็นเกม Assassin's Creed ก็เลยโอ้ my god นะครับมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เอาจริงๆก็ก่อนที่จะมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือได้ยินมาว่า Assassin's Creed เนี่ยเขาจะ Ubisoft ไม่ใช่ Assassin's Creed หรอก Ubisoft เนี่ยได้ยินว่าจะทำ Assassin's Creed ในเวอร์ชันของญี่ปุ่นผมก็เลยตั้งตารอเลยเพราะว่า ผมอยากเล่นเป็นซามูไรนะครับผมชอบเซคิโร่มากเลย คืออยากเล่นเป็นซามูไรสักครั้งหนึ่งต่อให้แม่งแพงสักแค่ไหนกูก็จะซื้ออ่ะ แต่ <laughs> ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ซื้อครับเพราะว่า ด้วยสื่ออะไรต่างๆที่เขาออกมาพูดกันนะคือมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนกับว่าเราเล่นคนดำในประเทศญี่ปุ่นแล้วเราต้องเอาคนดำเนี่ยไปฆ่าคนญี่ปุ่นมันเหมือนเกมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ป่าวะผมเห็น gameplay แล้วอ่ะคือในเนี้ย <laughs> แบบคนดำเดินในญี่ปุ่นนะครับคือยังไงอ่ะ แล้วเราต้องเอากระบองไม้เนี่ยไปฟาดคนญี่ปุ่นตายห่าหมดโอ้โหมันใช่เหรอวะมันเหมือนเอาคนเขมรมากู้ชาติประเทศไทยอะครับ <laughs> ประมาณนั้นอะแล้วแบบเกมแม่งโคตรแพงเลยคือดูดิ1,900 บาท 2,000 บาทอะตีไปเลยบาทเดียวอะมึงเหลือไว้ทำไมวะแล้วก็ Gold Edition นะครับ 3,000 บาทโอ้โหมันให้อะไรบ้างของ Gold Edition เนี่ยแล้วก็เข้าถึงเกมล่วงหน้าDeluxe Edition Ultimate Edition Deluxe Edition นั่นแหละ 3,600 มันให้สิทธิ์การเข้าถึงเกมก่อน3วันแล้วก็ โบนัสการสั่งซื้อล่วงหน้าคืออะไรชุดตัวละครนี่เหรอ Season Pass คืออะไรวะอ๋อ Ultimate Edition คือได้ชุดครับได้ชุดครับ คือแถมชุดมาให้แค่นั้นแหละ ส่วน Gold Edition เนี่ยคือ ไม่ได้ชุดนะฮะคือได้แค่ Season Pass แล้วก็ โบนัสการสั่งซื้อล่วงหน้าโอ้โห โคตรเห็นแก่เงินเลย แพงด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกมจะออกมาดีไหมแต่ว่าผมเห็น gameplay แล้วอ่ะ ผมว่าผมไม่น่าจ่ายอ่ะ คืออย่าง Black Myth Wukong นะคือ มันถูกพิสูจน์มาแล้วไงว่าเกมแม่งตรงปกจริงอ่ะ แต่เกมเนี้ยคือไม่รู้ว่ายังไม่ได้ลองยังไม่ได้เห็นอะไรแล้วก็ <laughs> มีการ woke อะไรต่างๆนานาแล้วก็เนื้อเรื่องก็ไม่รู้ว่าจะดีไหมด้วยครับ เดี๋ยวรอเกมออกแล้วกันถ้าเกิดเนื้อเรื่องดี ต่อให้เป็นคนผิวดำผมก็เล่นอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ดีอ่ะคือยังไงก็บายอ่ะภาคนี้ขอร้องละคืออยากเล่นเป็นซามูไรญี่ปุ่นจริงๆนะครับแล้วก็อันนี้คือออกมา ด่าโดยตรงนะคือไม่ได้ออกมาปกป้องเกมด้วยนะ แต่ให้กลางนิดหน่อยมันก็คือถ้าแม่งดีจริงคือจะเล่นอยู่ แต่ถ้าแบบแม่งไม่จริงนะคือกูไม่เล่นแค่นั้นเลยแล้วก็ ในส่วนของบทเรียนก็มีให้แล้วนะครับในส่วนของ Star Wars Outlaw เนาะ Star Wars Outlaw เนี่ย ก็อย่าง Star Wars Outlaw นะครับคือ โอ้โห คือแบบไม่แพงโอ้คือราคามึงเท่ากันกับ Assassin's Creed Shadow เหรอวะ <laughs> แล้วเกมนี้ออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วนะ ผมไปดูที่เบลิเฟอร์เล่นมาคือ การตอบรับย่ำแย่มากแล้วก็ 4090 เอาไม่อยู่ครับสำหรับคอมรุ่นใหม่ ในการเล่นเกมนี้คือมันพัฒนามาเล่นแบบ RX 5090 เหรอวะ พัฒนามาก่อนการนี้เหรอ คือบ้าเปล่าวะคือคอมรุ่นใหม่เล่นไม่เล่นแบบยังกระตุกเลยต้องปรับ low เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เกมตัวเกมเหมือนจะทำไม่เสร็จด้วยแล้วก็บั๊กอะไรต่างๆนานาแถม คุณไปดูเองแล้วกันคือ มันไม่มีความ เขาเรียกอะไรแบบความเข้าถึงในการเล่นคือแบบยังไงวะมันไม่ดึงดูดเว้ย ระบบการเล่นอะไรต่างๆคือแม่งคือลุงนี้กูไปเล่นเกนชินดีกว่าป่ะ <laughs> แบบเล่นแบบสนุกกว่ากันเยอะเลยอะไรเงี้ยเล่นเกมฟรีด้วยนั่นอะแค่เสียกาชาเฉยๆอะไรเงี้ยคือการที่จะอ่ะผมพูดเลย 1,000 คือ 2,000 บาทนะครับผมเอาไปเติมเกนชินแล้วสุ่มตัวละครที่ตัวเองอยากได้ยังจะดีกว่าครับใน Star Wars นะ Shadow เหมือนกันเราดูก่อนอันนี้คือดูก่อนให้โอกาสอยู่แต่อันเนี้ยคือผมไม่ให้โอกาสแล้วเพราะว่ารู้แล้วว่า ตัวเกมแม่งเป็นยังไงนะเพราะว่าหลายๆคนก็เฮสแล้วอ่ะ ก็เจ๊งนะครับเอาง่ายคือเจ๊งคือทุนสร้างมันนะครับระดับ Triple A อ่ะคือมันเป็นเกมที่งบ100 ล้านสร้างครับ100 ล้านเหรียญนะก็ประมาณ 3,000 ล้านบาทนั่นแหละครับคือ มันจะต้องเรียกว่าทุน Triple A นะครับแล้วก็เจ๊งนี่คือหมายถึงทำยอดไม่ตรงเป้าบางทีเผลอขาดทุนอ่ะเหมือน Concord นะครับ Concord นี่คือเจ๊งแน่ๆทุนสร้าง100 ล้านเหรียญ 3,000 ล้านบาทนะครับ Concord เจ๊ง ผมว่าอันนี้ก็น่าจะไม่ต่างเพราะว่าผลตอบรับก็ไม่ค่อยดี ที่คนที่ซื้อมาเล่นจริงๆเนี่ยคือคนที่เป็นแฟนตัวยงของ Star Wars อยู่แล้วแต่ว่า แฟนบางคนเขาก็ซื้อแล้วเล่นมามันเล่นไม่ได้อะคอมเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย3050ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหมนะไอ้ตัวนี้ ซีรีส์20นั้นไม่น่าเล่นได้คืออาจจะแฟนๆเขาอาจจะ refund อะไรอย่างเงี้ยคือ ผมว่า ก็ไม่ต่างกันนะครับ อาจจะ refund เกินครึ่งไปแล้วมั้งผมก็ไม่รู้ยอดนะเพราะว่าคือเขาก็ไม่ได้มียอดให้เห็นแบบตรงๆนะครับใน Star Wars Outlaws นะ นี่ก็เจ๊งผมว่า Assassin's Creed ก็น่าจะตามกันไปอะ ได้ยินมาว่าเขาจะกู้ชื่อเสียงของ Ubisoft มาใช่ไหม Assassin's Creed คือทำเกมเนี่ย มันจะต้องมีจุดเด่นนะครับคือจุดเด่นของ เกมเนี่ยมันมีหลายจุดอย่างเช่น1ตัวละครที่เราเล่น2แอนิเมชันของตัวละครที่เราเล่นเนี่ย มันมีรูปลักษณะยังไงนิสัยยังไง ทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำอะไรในเนื้อเรื่องเกมเนื้อเรื่องมันต้องมีไอ้พวกนี้อยู่ครับแล้วก็ กราฟิกที่สวยกราฟิกที่สวยผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือน Star Wars Outlaw ไหม Outlaw เนี่ยกราฟิกห่วยมากรู้จักใจเพราะว่า 4090 ยัง <laughs> ต้องปรับกลางเล่นนะครับแล้วจะเอาอะไรอ่ะ จะเอาอะไรกับความสวยใช่ไหมอันเนี้ยต้องรอดูก่อนนะครับว่ากราฟิก 4090 ไปได้ไหมผมว่ามันต้องได้เลย ถ้าเกิดไม่ได้นี่คือมึงพังแล้วนะ Ubisoft นะครับมึงควรไล่ไอ้พวก Sweet Baby ออกไปพวก ICN อะไรเอาออกไปให้หมดเลยไอ้พวก woke อ่ะมันทำให้เกมเสียหายซึ่ง ผมว่ามันถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปผมบอกเลยว่าหุ้นบริษัทแม่งตกฮวบอ่ะแล้วแบบมึงจะต้องเริ่มจากหนึ่งใหม่นะครับ Ubisoft พูดจากใจนะพูดจากใจคนที่เคยซื้อเกมแม่งมาเล่นนะเนี่ยผมซื้อเยอะอยู่นะครับ Ubisoft อย่าง Rainbow Six ก็เติมบ่อยอยู่แล้วก็อย่างOrigin ก็ซื้อมาเล่นอย่าง Valhalla ผมก็เล่นนะ Assassin's Creed อ่ะแต่ผมเล่นไม่จบเพราะว่าผมเบื่อนี่ครับ refund ไม่ทันอันนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงแต่ผมบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคือยังไงก็เจ๊งคือมันยังมีเวลาอยู่นะกว่าเกมจะเปิดเนี่ยกว่าเกมจะเปิดขายเนี่ยมึงแค่ปรับเปลี่ยนตัวละครยาสึเกะเป็นตัวอื่นอ่ะ มัน happy หมดเลยเว้ยมัน happy หมดเลยเพราะว่า หลายๆคนเขาไม่ได้อยากเล่นเกมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับมันเหมือนเกมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพราะว่าคุณดูดิ NPC ตัวละครญี่ปุ่น ไอ้นี่แม่งถือกระบองไปฟาด <laughs> คือกระบองไปฟาดคนญี่ปุ่นแบบที่เป็น NPC ที่เป็นตัวร้ายอ่ะผมทำไม่ลงเว้ยเพราะว่าผมเองก็ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะอย่างเช่นซามูไรอะไรเงี้ยอย่างเช่นนินจาอะไรเงี้ย ชิโนบิอะไรเงี้ยแบบโอ้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะก็หลายๆคนที่เป็นแฟนตัวยงก็อาจจะซื้อก็ได้ครับ อันนี้ผมออกมาพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่อยากให้คุณซื้อนะครับคือคุณซื้อไปเถอะ เงินของคุณนะครับโตแล้วคือคุณจะทำอะไรก็ทำไปเถอะมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับจะทำอะไรก็ทำ แต่ที่ผมออกมาพูดเนี่ยคือส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันนะครับเพราะว่ามึงทำเกมให้ใครเล่นเอาจริงก็ดราม่านี่ก็มีมานานแล้วนะครับมันตั้งแต่ตัวอย่างออกมาเลย Assassin's Creed อะ จน จะเปิดจำหน่ายแล้วนะครับคือผมว่ามันยังมีเวลาทำอ่ะก็แค่ปรับตัวละครเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นเว้ยมึงมีโมเดลแล้วไม่ใช่เหรอคนที่เรียน คือคนที่เรียน คอมพิวเตอร์มาพวกอะไร graphic design อะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันต้องรู้บ้างแหละเพราะว่าคือตัวละครแบบนั้นมันคือจะมีโมเดลอยู่แล้วแล้วก็เขียนโปรแกรมไว้หมดแล้วอ่ะคือก็แค่ปรับเปลี่ยนดีไซน์ป่ะวะก็แค่ปรับตัวละครให้มันเป็นคนญี่ปุ่นป่ะวะใช่ไหม แต่มึงเสือกไม่ทำไง อันนี้คือสิ่งที่ รับไม่ได้ว่ะ ก็นะครับคือใครที่เป็นแฟนตัวยง ก็ซื้อมาเล่นลองดูนะเพราะว่าอาจจะดีก็ได้ แต่ผมขอบายด้วยกันเพราะผมก็ไม่ได้ใช่แฟนตัวยงอะไรขนาดนั้นผมเป็นแฟน Elden Ring นะครับ Elden Ring ของ From Software นี่สุดที่สุดแล้วนะครับแล้วก็พวกเกมโซทั้งหลาย Sekiro อะไรเงี้ยไปแนวนั้นมากกว่านะครับอ่ะก็ใครชอบก็ซื้อใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องซื้อนะครับก็นี่ฮะ เกม 3,000 บาทก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไหมนะครับ อันนี้ไม่คุ้มแน่นอนนะเอารอ เกมแม่งแพง แล้วก็ ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็รอดูกันนะครับสั่งซื้อล่วงหน้านะฮะ อ่ะก็วันนี้ก็มาบ่นเฉยๆเลยครับเกี่ยวกับ Assassin's Creed เพราะว่าอยากบ่นมานานแล้วอ่ะ เราไปดู gameplay กันหน่อยไหม แต่ก่อนไปนะครับ
Such beauty, shadowed by suffering.
ตึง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 
What is happening here?
เกิดอะไรขึ้นที่ นี่
This isn't your fight, samurai.
นี่ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านไม่ทัน
What is happening here? This isn't
นี่ไม่ใช่การต่อสู้ของท่านซามูไรเอ้ามึงเป็นซามูไรเหรอเนี่ย อ๋อ ผมก็นึกว่าเป็นรูปแบบกอบกู้เฉยๆเอามึงเป็นซามูไรด้วยเหรอไอยาสึเกะ
your fight, samurai. I told you,
บอกแล้ว ไง
keep walking.
ไปซะ ตึม ตึงตึงตึงจะ ทำไมเพลงแม่งออกแนวฮิปฮอปวะ โอ้ชิต ซามูไรบ้านพ่องใช้ค้อนเลยครับ แล้วดาบในเอวนี่มึงมีไว้ทำไมฮัลโหล เฮ้ยซามูไรมึงต้องใช้ ไอ้นี่ดิ ดาบดิ โอ้อันนี้คือโอ้ my shit โอ้ อ๋ออันนี้คือความโดดเด่นที่หายไปใช่ไหมคือมึงเป็นซามูไรแต่ว่ามึงไม่ใช้ดาบโอเค อ่ะ เออ <laughs> แม่ง เฮีย คนบ้า โอ้
They were going to kill me. Thank you. There's another.
ข้าพวกนั้นข้าขอขอบคุณ อะไรวะเนี่ย
The castle. A corrupt samurai named Fujioka. Protector turned persecutor.
อ๋อฮุยฮักเป็นผู้ข่มเหงอ๋อไอหมายถึงว่าหมู่บ้านนี้โดนข่มเหงโดย ฮุยฮักสักคนหนึ่งใช่ไหม แล้วไอ้นี่จะมาปลดปล่อยใช่ไหมอ๋อมันก็ได้อยู่นะแต่มึงควรเป็นคนญี่ปุ่นนี่ครับไม่ใช่คนแอฟริกัน บ้ามึงเอาไม้ค้อนทุบเลยอ่ะมึงแก
Greed cannot rule this.
บ้าปะเนี่ย อันนี้คือนาโอเอะนะครับนาโอเอะนี่
What did you find?
The samurai has been stealing from the villagers. He has been starving the people
ควรทำตัวละครให้สวยกว่านี้นะ
here for some time.
So now we know who he worked for.
A daimyo.
อันนี้คือการลอบเร้น
You're mine now, Snake.
ก็สมเป็น Assassin's Creed ดีถ้าเก่าๆก็มันมีอยู่นะ ไอโดดใส่กองฟางอ่ะ แล้วก็ stealth ก็มี แต่อันนี้คืออะไร โอเค stealth kill ได้อยู่ครับได้อยู่ มั้ง อ่ะ โดดเข้าไปเสียบแบบเซคิโร่โอ้โหแม่งมี cutscene ด้วยใช่ไหม นาโอเอะนี่ผมว่ามันก็โอเคอยู่อะแต่ผมไม่โอเคแค่ยาสึเกะแค่นั้นแหละ
I'm about to give him.
อ่ะระบบดำน้ำมีไหมมีต้องมีแหละ Assassin's Creed อะ โอ้โหแต่เกมมันดูง่ายไปปะวะ โอ้ชิต
I know it's that.
ได้อยู่ได้อยู่ ว้าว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  โอเคครับของคุณนาวเอที่ผมว่าโอเคอยู่นะ ก็แล้วแต่คนพิจารณาแล้วกันเพราะว่า ผมไม่ซื้อคนหนึ่งแล้วเพราะว่าต้องรอคนเขารีวิวก่อนนะค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง แต่ว่าใครแบบว่า เป็นแฟนตัวยงก็ซื้อมาเล่นก็โอเคนะครับแล้วแต่ โอเคก็วันนี้ผมก็ขอตัวไปละเพราะว่า มาด่ามันแค่นี้แหละคือ <laughs> กระแสมันก็แบบโอ้โหแม่งไปในทางที่ทางเดียวกันเลยอ่ะคือแบบ <laughs> มุ่งตรงไปเลยอ่ะ แต่ผมก็งงอย่างหนึ่งนะ Ubisoft อ่ะ การที่มันทำเกมใช่ไหม มันตีตลาดคนญี่ปุ่นแน่ๆคือเพราะว่า ธีมของภาคเนี้ยคือมันอยู่ในญี่ปุ่น มันต้องขายคนญี่ปุ่นแน่ๆแต่ กลับเป็นศัตรูกับคนญี่ปุ่นมึงทำได้ยังไงวะเนี่ย กลับเป็นศัตรูกับคนญี่ปุ่นทั้งประเทศเลย แปลกมากใน Assassin's Creed เนี่ย ของ Ubisoft เนี่ย โอเคครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้คือก็คงจะไปแล้วล่ะ แล้วก็ทำแค่คลิปเดียวพอเดี๋ยวรอเกมเต็มออกมาก่อนเดี๋ยว ผมอาจจะมาทำคลิป สักหน่อยเพราะว่า ต้องรอแบบ รอมันออกมาก่อนตอนนี้เรายังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับไปพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับผมบ๊ายบายครับ